คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ ผมบอกอยู่แล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับ ก็เป็นเช้าวันพุธลงสนามทั้งหมด สี่ คู่ และ สอง คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA สองสองสอง ครับ คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับดวลกับทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ หกโมงเช้าครับ แล้วก็ถัดมา หกโมงครึ่งบอสตันเซลติกดวลกับบรุกลินเนสครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นการ rematch แบบต่อเนื่องครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง เกมนี้สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็มา หนึ่ง แล้วก็เจ็บไป หนึ่ง ครับ โดยคู่แรกพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์ดวลกับวอชิงตันวิซาร์ดครับ ก็น่าเสียดายที่บาสขาดซะก่อนครับ จริงๆ คู่นี้มีโอกาสที่จะจบสกอร์สูงครับ แต่สุดท้ายวิซาร์ดมาไม่สู้ครับ วันนี้มีแค่ เก้าสิบเจ็ด แต้มเท่านั้น แล้วก็เป็นพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ เก้าสิบเจ็ด ครับ ก็ทำให้สกอร์รวมครับไปไม่ถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด ต้องกราบขออภัยในคู่แรกครับ แต่คู่ที่ สอง ไม่มีปัญหาเป็นไปตามคาดครับ แอล เอ Lakers ครับไล่ถล่มซานอันโตนิโอสเปอร์ไปได้แบบขาดลอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ครับ จบไปด้วยสกอร์ สองร้อยสามสิบสี่ ก็เรียกได้ว่าข้ามฟากมาประมาณ ห้าถึงหก แต้มครับ ก็แฮปปี้กันไปทั้งแฟน แอล เอ Lakers ครับ แล้วก็สกอร์สูงในคู่ Lakers ในคู่นี้ครับ โดยคู่นี้ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่ง แอล เอ Lakers ในยามที่ไม่มีเลบอนเป็นออสตินรีฟ สามสิบ แต้ม เจ็ด รีบาวด์ หก แอสซิสต์ส่วนลูก้าดอนชิกก็ไม่น้อยหน้า ยี่สิบเอ็ด แต้ม เก้า รีบาวด์ สิบสี่ แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้ายเลเกอร์สชนะได้อย่างสวยงามครับ ไปที่การวิเคราะห์ในวันนี้คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับ เปิดสนามสเปกตรัมเซ็นเตอร์เจอกับทางด้านเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์ครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านชาร์ลอตต์ฮอร์เนตนำโดยซุปตาร์หน้าหล่อลาเมโลบอลนิกสมิธจูเนียร์โจสกรีน ดาควอนเจฟฟรีย์แล้วก็มาร์ควิลเลียมส์ส่วนทีมเยือนแอตแลนตาฮอคส์นำโดยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังครับไดเซลแดเนียลซัคคารีริซาเชอร์โมเมดเก แล้วก็ออนเยกาโอคองบู เจ้าบ้านชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตอยู่รองบ๊วยสายตะวันออก ส่วนแอตแลนตาฮอคส์รั้งอันดับ เจ็ด ในสายตะวันออกครับ ก็ยังพอมีลุ้นไปเล่นพื้นที่เพลย์ออฟเพลย์อินครับสำหรับแอตแลนตาฮอคส์ครับ แต่ก็น่าเป็นห่วงครับเนื่องจากอันดับ หก พิสตันนะครับเป็นต่อแอตแลนตาฮอคส์อยู่ถึง ห้า เกมครับ โอกาสที่จะแซงขึ้นอันดับ หก ก็ยากเต็มทีครับ แต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ครับก็น่าจะเปิดหน้าแลกกันอย่างสนุกครับ แม้ผลการแข่งขันจะไม่ได้สำคัญอะไรมากมายก็ตามครับ ทุกสำนักเปิดมาตั้ง สองร้อยสามสิบหก ครับ ค่อนข้างจะสูงมาก แต่ผมมองว่าเกมนี้บาสไม่มีอะไรจะเสียครับแลกกันเต็มที่ยืนฝั่งสกอร์สูง ส่วนคู่ที่สองบอสตันเซลติกครับ ก็ต้องดวลกับบรุกลินเนสต่ออีกหนึ่งเกมครับ โดยในเกมนี้เล่นที่สนาม ที ดี Garden ครับ เจ้าบ้านบอสตันเซลติกนำโดยเดริกไวท์ จูฮอลิเดย์แซมเฮาเซอร์ เจสันเททัม แล้วก็คริสแตฟพอซิงกิส โดยวันนี้จะไม่มีเจเลนบราวน์ครับ ส่วนบรุกลินเนสนำโดยเดียนเจโลรัสเซล คิออนจอห์นสัน เซียเรวิลเลียมส์ คาเมรอนจอห์นสัน และนิโคลัสแคลกตัน โดยเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบเก้า เกม ส่วนบรุกลินเนสรั้งอันดับ สิบสอง ครับในสายตะวันออก ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ไป สี่สิบห้า เกมครับ คู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับบอสตันเองก็ยังเหนือกว่ามากครับ แม้เกมนี้จะขาดเจเลนบราวน์ไปก็ตามครับ ส่วนบรุกลินเนสเองครับก็ยังมีพอลุ้นเล็กๆครับในการไปเล่นเพลย์อินครับ แต่ภาพรวมครับเล่นในที่สนามของเจ้าบ้านบอสตันเซลติกทีดีการ์เด้นเททัมน่าจะนำทีมปราบบรุกลินเนสได้ครับ และน่าจะขาดลอยกว่าเกมที่แล้วที่เจอกันที่สนามบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ครับ มองว่าบอสตันวันนี้ครับน่าจะผ่านราคา สิบสาม แต้ม ทัศนะจารย์เจ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า คัดมา สอง คู่ หน้าช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับทำสกอร์สูงร่วมกับแอตแลนตาฮอคส์ สองร้อยสามสิบหก ยืนฝั่งสูงครับ ส่วนบอสตันเซลติกครับ แม้จะไม่ค่อยผ่านราคาก็ตามครับ แต่วันนี้ครับ สิบสาม แต้มเหนือบรุกลินเนส น่าจะสามารถปราบบรุกลินเนสได้ครับ ที่กำลังมีฟอร์มที่ดีอยู่ในขณะนี้ครับ มองว่าเททัมครับน่าจะนำทีมร่วมกับทางด้านเดริกไวท์เอาชนะบรุกลินเนสได้ในวันนี้ครับอย่างน้อย สิบสาม แต้ม ยืนฝั่งบอสตันเซลติก ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ